เกิดซ้อนกันเลยถอนทิ้ง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่ขนาด
ก็อันนี้พามาชมอีกแปลงหนึ่งอันนี้เป็นเกษตรยักษ์เลยโอ้โห
เราถอนถิ่มมันเกิดซ้อนกัน
โอ้เกิดซ้อนกันสองต้น
เกิด มันเกิดต้นน้อยๆถอนถิ่มมันกบ
ครับผม อันนี้กี่เดือนนะ3 เดือน
มันยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง3 เดือนดีโอ้โหท่วมหัวแล้ว2 เดือนกว่า
ได้ 2เดือน 2 เดือน 21 วัน
โอ้ผมอันนี้ก็เคยปลูกไอ้หอมมาก่อนใช่ไหม
ครับดินนี่เราที่ดินปลูกปาล์มนี่เราที่ผมว่ากลัวญาติมันบ่เป็นหัว
อ๋อนี่แหละ ครับ ครับโอ้ไม่ต้องกลัวเลยพี่อย่างนี้แหละนี่แหละผมรับรองได้เลยถ้าไม่งั้นเดือนที่5ฉีดยาตัวที่ผมบอกนั้นก็ได้
ครับ
มันเป็น
นี่เห็นบ่มันติดกันแล้วเพราะว่าปลูกที่นะเขายังบ่รู้นะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ยังไม่รู้ใช่ใช่
แปลงนี้ก็เหมือนแปลงที่แล้วแปลงที่เขาทำถิ่มร่องนึงแหละแต่ว่าแปลงนี้เราเสียดายเพราะว่าพันธุ์เพิ่งออกมาเราก็เสียดายพันธุ์อยู่
ครับ นั่นแหละ ใช่ครับลูกค้าเสียดายพันธุ์แล้วก็ปลูกที ก็เลยพอเห็นความใหญ่โตของเกษตรยักษ์แล้วเนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เนี่ยอะไรจะเป็นอย่างนี้
อันนั้นเกษตรยักษ์เนี่ยนะ
ครับ
ปลูกพร้อมกัน
อันนี้6 เดือน
บ่อันนี้มันอีแดงรถง้อผมล่องซื้อมาปลูกล่อง
อันนี้ อ๋ ออันนี้คนละพันธุ์นี่คือปลูกพร้อมกันหมดเลยใช่ไหม
ครับว่าตัวนี้ปลูกหลังอยู่
โอ้ตัวนี้ปลูกทีหลัง
ปลูกหลังประมาณอาทิตย์นึงนี่แหละ
ครับผม
ปลูกหลังตัวนั้น
อันนั้นก็เป็นเกษตรยักษ์
เกษตรยักษ์ในเมืองความต่างมัน
โอ้ความต่างเห็นไหมฮะความสูงและก็ทรงต่างกันเลยครับ ก้านแดงคือมันจะมีแดงแบบแดงเข้มนะครับเนี่ยแดงเข้มแล้วก็ไอตัวเกษตรยักษ์ก็จะมีแดงปนนิดหน่อยแต่ก็ไม่เข้มมากครับผม ลักษณะก็จะแตกต่างกันอยู่ครับผม ดินของพี่เขาทำ หอมแบ่งมาครับผมเพราะว่าหอมแบ่งนี่พี่ก็บอกว่าทำติดต่อกันได้ประมาณ2 ปีเนาะพี่
ตัวที่เราคุยเมื่อนั้นเราคุยใส่ไป
ครับผม ก็
เราคุยไปส่งสืบดู
ครับ โอ้โห นะท่านผู้ชม ท่วมหัวแล้วมันยังไม่ถึง3 เดือนดีเลยนี่คือความงามครับ งามอันนี้ผมมาพิสูจน์ด้วย ตัวเองแล้วครับผมอันนี้บอกเลยว่างามกว่าที่สวนของเราอีก <laughs> ที่สวนลพบุรีครับผม
ใส่พวกเราที่ผมคุย
ครับ
หาบ่เห็น
<laughs> โอ้นี่ฮะข้างล่าง แต่2 กิ่งนะดีแล้วพี่เนี่ยเหลือ2 กิ่งอ่ะดีแล้วครับ
เขาแต่งหมดด้วย
ครับผมแต่งกิ่งหมดแล้วครับพี่เขาให้เหลือ2 กิ่ง2 กิ่งหมดเลยครับผมต้นใหญ่มากครับนี่ ตอนนี้ก็ ใหญ่กว่าโป้มือเยอะเลยครับ โอ้โห ก็ลูกค้าอันนี้ฝากข่าวไปยังลูกค้าหนองคายแล้วก็ ขอนแก่นครับแล้วก็มีหนองบัวลำพู
ลองคุยดูบ้างจะ
ด้วย ครับผมอ่ะพี่
ลองคุยดูป่ะ
ได้ครับได้เลยพี่อันไหนก็ได้ครับมาแล้วก็ได้เลย
มาแล้วก็ลองดู
ใช่ครับ เนี่ยถ้าต้นมันเหลือทรงใบอย่างนี้แล้วมันจะเริ่มสวยละ แต่ตอนนี้มัน โอ้ดินทรายทางนี้เป็นดินทรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าทางอย่างเช่นนครสวรรค์ที่ผมไปมาเนี่ยทรายจะเป็นทรายหยาบๆมันยังไม่ถึง3 เดือนดีเลยโอ้ น่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อนถามนิดนึง ฉีดอะไรไปมั่งครับพี่
ยังบ่ฉีดยังเด้
ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับท่านผู้ชม
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ยังไม่ถึง3 เดือนสูง เท่าหัวละ
เพราะว่าของเฮามันเป็นดินปลูกผักนะ
ครับ ดินที่ปลูกผักมาก่อนครับผมก็จะเป็นเนี่ยก็เหมือนกับที่เราใส่ขี้ไก่นั่นนะครับผม
ก็เลย
แล้วก็มีหลายคนชอบ คิดไปก่อนหรืออะไรกลัวไปก่อนว่ากลัวว่ามันจะขึ้นต้นไม่มีหัวอะไร แต่อันนี้พี่เขาในแปลงนี้ก็มองดูเหมือนจะยังปลูกทีอยู่ ครับผม แต่ถ้า
บ่ปานใดวะเงานี่บ่ปานใด
ครับผม ก็ถือว่าประมาณหนึ่งอยู่นี่ประมาณ ยังไม่ถึง3 เดือนครับท่านผู้ชมฉะนั้น ประมาณนี้ผมก็ถือว่าพอใจแล้วเพราะขนาดมัน2 เดือนกว่าๆเนี่ยยังไม่เต็ม3 เดือนดีเนี่ย จะประมาณนี้ ครับ แต่ถ้า3 เดือนไปแล้วผมมองว่าน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยล่ะเพราะว่าลำต้นของเขาโอ้โห ใหญ่ครับ
สิ่งที่กลัวก็กลัวมันจะบ่เป็นหัวน่ะ
ใคร ครับ เกิดเนี่ยนะที่ลูกค้ากลัวก็คือกลัวจะไม่เป็นหัว ครับนะฮะ
แต่ว่าหัวมีอยู่แต่กลัวหัวบ่โต
หัวมีแต่กลัวไม่โต
เพราะว่า
ครับ
มันปลูกที่อยู่
ครับอันนี้ จะที
แต่หัวเยอะเด้
ครับหัวเยอะ
คลิปที่เราส่งไปก็
ใช่ครับ
ขวดอยู่แถวๆนี่แหละ
20 ใช่ครับ
แต่เราบ่อยากขวดก็บ่อยากคุยเบิ่งทุกเงา แต่ถ้าคุยเบิ่งเราก็คุยเบิ่งหลายๆเงาก็ หัวเยอะทุกเงาอยู่
ครับ แต่มันงามมาก อันนี้บอกเลยว่างามมาก2 เดือนกว่า พาท่านผู้ชมมาลุยครับวันนี้ บอกเลยว่า งามจริงๆครับผม ไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับผม อันนี้แปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย เสียดายฝนไม่เปียกทางนี้นะเมื่อคืนนี้ครับ
เดี๋ยวเราไป
ครับ
ไปดูเกษตรยักษ์คือกัน แต่ว่าอันนี้ดินปลูกผักแต่ตัวนั้นดินปลูกมันครั้งหนึ่งแล้ว
ครับผม
อยู่ประมาณสัก
อ้อยปีนี้เหลือประมาณ
ประมาณ 50นี่ละ
ประมาณ 50 ไร่
เพราะว่า
ลด
50 ลด 60นี่ละยังไร
ครับ
เพราะว่าเราโละหมดนะ
ครับผม
อันนี้เป็นต่อสามนี่
อ๋อ ต่อสาม
ตอนแรกเราอาจจะไถปลูกมันหมดน่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็เห็นว่าอ้อยขึ้นมาพอสิได้ก็เลย
อ๋อ ก็เลยไว้ก่อน ครับผม แต่
มันก็น่าจะได้อยู่
ก็ได้อยู่ครับผม อ้อยก็ได้อยู่
เสียแต่เราปลูกถี่โพด
ครับ
โทรไปถาม ถ้ามันถามก่อนหน้านั้นนี่
ครับ
ก็สิเอา
ห่างๆ
ออกอีกอยู่
ใช่ครับ ก็ผมนั่นแหละก็ถึงพยายามบอกลูกค้าหรือว่าคนที่ไปดูอะไรประมาณนี้ว่าให้ปลูกห่างนะ ปลูกห่างนะ แต่เขาก็ยังกลัวอยู่ กลัวจะไม่ได้ พอมันปลูกถี่แล้วมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ก็คือ กลัวมันจะไม่มีหัวอีก แต่มันงามดีแล้ว นี่ก็เป็นเกษตรยักษ์อีก ครับ
ตัวนี้
ครับ
ก็ใช่ นี่คือเกษตรยักษ์
อ๋อ เห็นนะ ทรงจะสูงต่างกันอยู่
ต้นนี้จะ
เริ่มจากแถวนี้
ต้นนี้จะบ่ใช่ แต่ต้นนี้ใช่ หรืออาจจะใช่อยู่
ครับผม เนี่ย
ต้นนี้ใช่หรือบ่ใช่ แต่ต้นนี้ใช่แน่นอน
ครับผม นะ
เนี่ย
ทรง
พอเราจะปลูกลงไปหมด พอต้นข้องขอกจะเป็นพวกนั้น
อ๋อ ด้านขอบนี้จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง
ครับ
ด้านในนี้ก็จะเป็นเกษตรยักษ์
เป็นเกษตรยักษ์
ครับ สวย
เนี่ยเห็นบ่ มันบ่ค่อยมีแตก
ครับ
นี่เพิ่งจะเห็นนี่ ห่างๆ นี่เราจะเห็น
จะมีอย่างนี้ มีครับ อย่างนี้มี ผม ครับ อย่างนี้มี ที่สวนก็มีครับ
เออ แต่ว่ามีบ่เยอะ
มีไม่เยอะครับผม ใช่ ก็มีเป็นประปรายอยู่ครับผม บางอัน
ปกติมันจะเยอะนะ มัน
ครับผม
ถ้าดินงาม
ใช่ครับ เพราะว่าที่สวนมี แล้วก็โซนที่ไม่มีก็มีนะ
เห็นบ่
ครับผม
นั่นมันจะต่างเลยนะ เกษตรยักษ์นี่
ครับ
บ่แม่นนี่
อ๋อ
นี่เนี่ยตัวเขียวๆ เหลียวเห็นหน่อยๆบ่ใช่
ครับ
แต่ว่าตัวถัดไปอีก
ถัดไปเกษตรยักษ์อีก อ๋อ คือปลูกเป็นสลับกัน เห็นแล้วครับ คือมองเห็นเลยว่าเกษตรยักษ์ต่างกัน อันนี้คือมองด้วยสายตานะครับ คือทรงใบจะต่างกันเห็นไหม ใบอันนี้จะบานรับแสงนะ ใบอันนั้นมันจะเป็นตัวร่มกำลังหุบครับผมนะ ทรงต้นจะต่างกันเลยครับผม นี่ถ้าผมยืนอย่างนี้คือ อันนี้เป็นเกษตรยักษ์ อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง เห็นได้ชัดครับผม ก็ <laughs> อันนี้พามาลุยสวนมันของลูกค้าที่อุดรครับผม นะ
เนี่ยมานี่เกษตรยักษ์ไปเบิดเลยบัดนี้ นี่นะที่เฮาซื้อมาเที่ยวแรกเฮาปลูกได้แค่นี้แหละ
ครับผม
แล้วสองได้มา2,000
ครับ
ปลูกได้แปลงนี้แปลงนั้นรวมแล้วก็ประมาณ5 หรือ 6 ไร่นี่แหละ
ครับผม ทีเนี้ยพันธุ์ของพี่น่ะจะเหลือเยอะเลย ทีเนี้ยคอยดูเถอะ ก็ไม่เป็นไร ที่มีเยอะก็นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวจะมีลูกค้ามา สวยงาม สวยงามมาก
เหมือนกันหมดเลย
ครับผม
หมดแปลงเลย
ครับ เนี่ยแหละ พอมาเห็นแล้วแม้ถ้าปลูกห่างเนาะพี่